สวัสดีครับ RaiSaRaTH นะครับผมวันนี้มาอยู่กับไดอารี่ไม้ด่างของผมเหมือนเดิมเนาะซึ่งต้นนี้เนี่ยเป็นฟิโลเดนดรอนนะครับ Gloriosum นะครับผมเป็นต้นไม้เขาเรียกว่า tricolor นะคือสีสามสีนะครับผมมีเขียวเขียวอ่อนแล้วก็ออกเหลืองๆขาวๆน่าจะเป็นขาวนะพออ่อนพอนั้นไปแล้ว ซึ่งต้นนี้เนี่ยผมได้มา2ใบ1หลอดนะ แต่ก่อนหน้านี้หลอดยังไม่เอียงขนาดนี้เนาะ อันนี้เอามาก็มาเปลี่ยนกระถางเลยนะเพราะว่าหลอดเขาแทงทะลุออกมาแล้วนะครับ ก็เลยกล้าที่จะมาเปลี่ยนกระถางเลยเนาะ ซึ่งใบก็ดูเด้งดึงดีนะตอนแรกส่งมาทุกต้นไม้ครับที่ส่งมาตอนแรกก็จะดูเฉาๆหน่อยเพราะว่าบางทีอยู่ในตะกร้าอยู่ในกล่องครับก็จะไม่รับแสงไม่รับลมมาเนาะ ซึ่งต้นนี้ผมมาเปลี่ยนกระถางเลยเพราะว่าดินที่เขาปลูกมาเป็น กาบมะพร้าวนะครับคือถ้าเกิดเป็นกาบมะพร้าวอ่ะส่วนใหญ่ผมจะจับเปลี่ยนหมดเลยนะ แล้วคราวนี้ก็มาดูการ <laughs> ปรับตัวของเขาเอาอีกทีนึงเนาะซึ่งฟิโลส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะที่ผมเอามาเปลี่ยนกระถางเพราะเขาชอบดินที่มันโป่งแบบนี้อยู่แล้วนะครับแทบจะเป็นหินเกือบล้วนๆเลยนะเป็นเพอร์ไลท์เป็นหินภูเขาไฟเป็นหินอะไรอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วก็มีเปลือกสน ประมาณนี้อยู่แล้วนะเขาก็จะชอบอยู่แล้ว เท่าที่ผมเอามาเลี้ยงนะก็ไม่เคยเจอปัญหาเลยนะครับที่เปลี่ยนกระถางพวกเนี้ย แต่อะโลเนี่ย เจอเหมือนกันนะ อะโลนี่เจอเหมือนกัน ซึ่งต้นนี้เอามา รากน่าจะยังไม่รู้เหมือนกันเนาะ เพราะเพิ่งเลี้ยงได้ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ใบใหม่เขากางมาประมาณนี้แล้วถ้ากางเนี่ยผมว่าก็น่าจะการันตีรอดแล้วมั้ง คิดว่านะครับผมซึ่งต้นนี้เป็นต้นยอดเนาะ ได้มาเป็นยอดนะครับใบแรกน่าจะเป็นใบนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดจากตอนที่รื้อกระถางนะครับ ใบแรกเป็นใบนี้ สวยเลยแหละเป็นใบกำมะหยี่นะครับผม ถ้าโตขึ้นแล้วมันจะเป็นรูปหัวใจเนาะซึ่งตอนนี้ก็เป็นหัวใจแล้วล่ะ ส่วนใบที่สองก็เป็นใบนี้นะครับ ฟืบ อันนี้เป็นใบสุดท้ายเนาะยังไม่กลางนะ เหมือนเดิมนะครับชอบดินที่ร่วนเนาะร่วนมากๆเลยชอบชื้นเนี่ยไม่ชอบแฉะนะครับรู้ได้ไงว่าชื้นไม่แฉะคือถ้าเกิดสมมติรดน้ำแล้วมันไหลออกหมดเลยอะเนี่ยเหลือแต่ไอแบบนี้นะ เนี่ยครับแบบนี้จะชื้นครับแต่ไม่แฉะ รากยังพอเห็นอยู่เนาะ แต่รากไม่ขาวเลยนะรากใหม่อาจจะยังไม่เกิดดีหรือเปล่าเขาอันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ ซึ่งผมดันไปวางบนหินที่รองน้ำไว้ด้วยนะไม่รู้ว่าความชื้นมันล้นไปหรือเปล่าผมต้องเอาออกแล้วเพราะว่าช่วงนี้อากาศโคตรหนาวเลยนะ แถวนี้หนาวมากๆนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะต้นนี้มาดูกันว่าอีก1เดือนจะเป็นยังไงนะ ต้นนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่ชอบนะครับชอบต้นไม้เนาะอยากดูการเจริญเติบโตของมันนะไปด้วยกันนะครับผมเป็นไดอารี่ของผมเนาะก็สามารถเข้ามาดูกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้ได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ ยังไงวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันครับพบกันวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ